สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการสร้างไฟล์ PDF นะครับ โดยใช้โค้ดที่ generate มาจาก ChatGPT เวอร์ชัน4 นะครับ เรามาดูวิธีการที่เขา generate ออกมานะครับ มันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้เป็นฐานข้อมูลจาก Google Sheet นะครับ ก็มีคอลัมน์ตามนี้รวมถึงรูปภาพด้วยนะครับท่านได้ไฟล์ตัวนี้ไปก็ส่วนเสริม AppScript นะครับ อันนี้เป็นการรัน PDF ยังไม่มีการเขียนฟอร์ม หรือว่าส่งค่าอะไรมานะครับ เพียงแต่ รัน PDF ตามแถวของข้อมูลที่มีอยู่ใน Google Sheet นะครับ อันแรกนะครับ on row นี่คือ รันทั้งหมดเลยครับ รันทุกแถวเลย ก็จะใช้เวลานานหน่อย มันก็จะวนหาทุกแถวนะครับ Row last row is not defined last row อ๋อ โค้ดมันผิด ผมก๊อปอีกอันหนึ่งมาใส่ โอเค เอาใหม่ ได้แล้วนะครับ ตัว template เราก็ใช้ Google Slide นะครับ แล้ว มาตั้งค่าครั้งแรกก็ เอา ID Google Slide มาใส่ก่อน แล้วก็ ID ของ โฟลเดอร์นะครับ เพราะว่านี้มันเป็นการสร้าง PDF ไว้ในโฟลเดอร์ของ Google Drive ของเรา นี้มาดูไฟล์ แต่ละไฟล์ นี่ขนาดไฟล์ดูขนาดไฟล์ด้วย28 29 ก็ไม่ค่อยใหญ่ นี่อันนี้รูปภาพนะครับ เมื่อกี้ผมปิดไว้ ก็เป็น row ที่ 4 มีการแทรกภาพจะเป็นแบบนี้ การแทรกภาพเนี่ยจะมีแค่นี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ แถวที่เท่าไหร่ แถวที่ 4 0 1 2 3 4 นะครับ จับแถวให้มันถูก แล้วก็อันนี้เราจะต้องเซตตำแหน่งเอง ตำแหน่งจากด้านบน 180 จากซ้ายมา 270 ความกว้างเท่าไหร่ ความสูงเท่าไหร่ สังเกตว่ารูปภาพมันจะไม่อยู่ในนี้ ไม่มีในนี้ นะครับ มันจะเซตลงมาตามตำแหน่ง ที่เราตั้งค่าไว้ ก็กดเรียกใช้ ทีนี้มาดูไฟล์ในโฟลเดอร์สร้างมาแล้วเนี่ย มีรูปภาพด้วย ง่ายๆเลยเนี่ยเราก็จัดตำแหน่งเอา ถ้าเราดูแล้วตำแหน่งของรูปภาพมันไม่ตรงตามที่เราต้องการเราก็ปรับเอานะครับ ปรับตรงนี้ ทีนี้ลง คอลัมน์สุดท้ายถูกแล้ว โอเค อันนี้เป็น ทั้งหมดนะครับ เป็นทุกแถว เดี๋ยวผมจะให้ชีตนี้ไปเลยหน้านี้จะเป็นเฉพาะแถวสุดท้าย generate ออกมาเฉพาะแถวสุดท้ายนะครับ นี้เป็นตำแหน่งรูปภาพ ที่ตำแหน่ง180 270อันนี้ตำแหน่ง อีกแบบหนึ่งนะอีกอย่างหนึ่ง อีกตำแหน่งหนึ่งเราก็เรียกนี่เป็นเฉพาะแถวสุดท้ายนะครับ แถวสุดท้ายกดเรียกใช้ มาแล้ว โอเค แต่ว่ามันไปทับอย่างเนี้ยมันไปทับชื่ออย่างนี้ เราก็มาปรับใหม่ ปรับท็อปลงมาอีก สัก150นี้นะครับ ผมจะเรียกใช้ใหม่ นี่ลบออก อันนี้เข้ามาแล้วนะครับ ไฟล์ก็ใหญ่ถ้ามีภาพมันก็จะใหญ่ขึ้น153นี่พอดีไม่ทับตัวหนังสือแล้ว แบบนี้นะครับ ที่การใช้งาน ก็เซตเอาเซตค่าเอาตรงนี้นะครับ ความกว้างความสูง จริงความกว้างต้องอยู่ ความกว้างความสูง อันนี้ก็จากด้านบนจากข้างซ้าย ถ้าเราไม่อยาก ใช้ภาพเราก็ปิดตรงนี้ไม่ต้องมีภาพนะครับ โอเค อันต่อไป generate ออกมาเป็นไฟล์ภาพ PNG ลองดูนะครับ ลบทิ้งไปก่อน แต่นี้จะเป็นการ generate ทั้งหมด ทุกไฟล์ที่อยู่ในชีต มันก็จะช้าหน่อย เนี่ยมาแล้วนะครับเนี่ยภาพ เนี่ย ก็เป็นนามสกุล PNG เราดูรายละเอียดด้วยก็ได้ รายละเอียดเนี่ยประเภท image ใช่ไหมครับ โอเคเลย ก็สวยงามนะครับเนี่ย generate ออกมาเป็นรูปภาพ ไฟล์ PNG ก็สามารถปรับขนาดได้นะ อันนี้กว้างสุด หรือ medium หรือว่า small เดี๋ยวผมลองใช้แบบ small นะครับ มันเล็กลงกว่านี้ small นี่มันเยอะไปผมขอ generate แค่แถวเดียวก็แล้วกัน เอาไว้ตรงนี้ก่อน เรียกใช้เพื่อความรวดเร็วนะครับ แบบ small ดูซิมันจะ เล็กกว่าไหม หรือว่าเท่ากัน เสร็จเรียบร้อย โอ้ เล็กจิ๋วเลยทีนี้ เอา medium medium นะครับเรียกใช้ เสร็จยัง เรียบร้อยไหนล่ะ กดดูตรงนี้ก็ได้ ก็ใช้ได้นะครับ ดู สุดท้ายเท่าไหร่โอ้ก็โอเคนะ 113K นะครับ ก็จะเล็กกว่าหน่อย ดูรายละเอียดสิ รายละเอียดก็ขนาด 800 ขนาด 800 นะครับ ถ้าอันนี้ลาดใหญ่สุด ขนาดเท่าไหร่ ขนาด 1,600 สามรูปแบบนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ กับทุกท่านในการเอาไปพัฒนางานของท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ